ผู้เชี่ยวชาญด้านอัจฉริยภาพ หนูดีวนิษาเรซ ใช้ชีวิตเรียบง่าย ปลูกผักทานเองที่บ้าน ลดค่าใช้จ่าย พร้อมเผยเคล็ดลับให้คนปลูกผักมือใหม่ได้สร้างอาชีพเล็กๆ ได้เอง
สวัสดีค่ะโบตั๋นเช็คอินวันนี้มาอยู่ที่บ้านคุณหนูดีวนิษาเรซนะคะ ซึ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เธอเปลี่ยนพื้นที่หลังบ้าน 60 ตารางวาค่ะ เป็นพื้นที่ปลูกผักสวนครัวนะคะ ทั้งทานเองประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำเป็นอาชีพ เดี๋ยวไปพูดคุยกับเธอกันค่ะ หลายคนรู้จักหนูดีวนิษาเรซ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอัจฉริยภาพ ทั้งเขียนหนังสือ และเป็นวิทยากรบรรยายด้านการพัฒนาสมอง แต่ในชีวิตส่วนตัวของเธอค่ะ กลับเป็นสาวติดดิน ไม่ใช้แบรนด์เนม และสินค้าฟุ่มเฟือย เน้นใช้ชีวิตกับธรรมชาติ และเมื่อ 5 ปีที่แล้วค่ะ เธอตัดสินใจรื้อพื้นที่ทิ้งขยะหลังบ้านใจกลางเมือง 60 ตารางวา เริ่มปลูกผักเคลไว้ทานเอง และแจกจ่ายให้ญาติผู้ใหญ่ โดยแรงบันดาลใจของเธอมาจากคุณโจรจันไดหรือโจรบ้านดิน ที่เคยเอ่ยไว้ว่า เราควรรักษาเมล็ดพันธุ์พืชไว้ทานเอง รวมทั้งตัวเธอเองเป็นคนชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จนในที่สุดวันนี้ปลูกพืชผักสวนครัวได้กว่า 40 ชนิด และเปิดเพจ Facebook แชร์ความรู้กับคนปลูกผักมือใหม่ด้วยค่ะ
เราฟังพี่โจนแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นวาระของทุกคนไม่ใช่ว่าเราจะปล่อยให้บริษัทขนาดใหญ่ที่มา
ค่ะ
ผูกขาดเมล็ดพันธุ์ขายกันกิโลละเป็นหมื่นอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราไม่ควรปล่อยให้คนอื่นทำมันควรเป็นหน้าที่ของเราด้วย
ของเรา เห็นอย่างนี้แล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ย1 2 3 4เราเริ่มอะไรก่อนดีเพราะว่าคนที่ไม่เคยจับเลยหรือสาวออฟฟิศอย่างเงี้ยเขาก็แบบคิดไม่ออกจริงๆอะแนะนำหน่อยได้ไหมคะ
ใช่
basic เลย
คือในความคิดเห็นของพี่อะค่ะข้อที่หนึ่งก็คือ จะต้อง ไม่กลัวเรื่องของการจับดิน
ค่ะค่ะ
ที่สำคัญคือต้อง ผสมดินเป็น
อ๋อ
ต้องเลือกผักที่เราชอบอันนี้สำคัญมากเพราะว่าเราต้องปลูกผักที่เราอยากกิน
ค่ะ ตอนเนี้ยคือบางคนหลายคนตกงานแล้วก็แบบมีที่อยู่อยากจะแบบปลูกกินเองปลูกขายพี่หนูดีสามารถไหมคะจากประสบการณ์พี่หนูดี
อืม โหหนูดียังอยากปลูกขายเลยแต่ว่างานยุ่งอะทำไม่ได้
เออ เออไม่ได้ หาคนว่าง
โอ้โหปลูกเคลก่อนที่กระแสมันจะเอา
เอาเคลดีกว่า
เคลเพราะตอนนี้รู้สึกลงแบบหลายร้อยมากอะ
อาค่ะ
เราก็รู้สึกว่าโหแบบ
ได้ราคาใช่ไหม
มันได้ราคาอะไรประมาณนี้ผักสลัดนะคะถ้าเป็นอินทรีย์ที่เห็นเขาแชร์กันเพราะชอบตามกลุ่มเกษตรกรแล้วจะมีแบบการันตีโลละ100
อา ค่ะ
ทั้งปีถ้าเป็นอินทรีย์หรือว่าถ้าเคลนี่โลละแบบ500-600อะไรเงี้ยขายกันเป็นขีดหนูดีก็แบบ
อา
แหมถ้ามีที่นะฉันจะปลูกขายอะไรเงี้ยเคลจริงๆอ่ะไม่ได้ใช้ที่เยอะนะคะแล้วก็เวลาปลูกเนี่ยเราใช้เมล็ดพันธุ์หนเดียวแต่ว่าตัดใบล่างขาย
คุ้มใช่ไหมคะ เออ ค่ะ อา ค่ะ การปลูกผักนะคะนอกจากประหยัดค่าใช้จ่ายสร้างอาชีพให้กับตนเองแล้วยังช่วยลดมลพิษในการขนส่งอีกด้วยนะคะลองนำไอเดียของคุณหนูดีวนิษาเรซไปปรับใช้ในพื้นที่เล็กๆที่บ้านหรือว่าคอนโดตัวเองก่อนก็ได้นะคะมาพบกับโบตั๋นใหม่กับโบตั๋นเช็คอินสวัสดีค่ะ